สวัสดียามเช้า FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มีความรู้มาให้อีกแล้วนะครับสำหรับ ภรรยานะครับกับสามีที่แยกทางกันอยู่นะครับแล้วก็สามีเนี่ยจะเอาเงิน pension เงินสะสมตัวเอง ออกมาซื้อบ้านหรือออกมาทำธุรกิจเนี่ยนะครับผม และภรรยา ต้องมีส่วนอะไรบ้างเพราะเขาแยกทางกันอยู่นะครับผมอันนี้ต้องเข้าใจว่าทางภรรยาก็บอกว่า ดิฉันไม่อยากจะเอาเงินจากเขาต่างคนต่างได้และการแยกกันอยู่ก็คือว่าแยกทางกันอยู่ปุ๊บขอทำสัญญาคือ สามีมีทรัพย์สินเงินทองอะไรก็ไม่เอาแต่เขามีหนี้มากกว่าอันนี้ผมแนะนำว่า ต้องทำเอกสารออกมาเพื่อ ภรรยาไม่ต้องใช้หนี้ป้องกันตัวเองแล้วก็เงิน pension ที่ถ้ามารวมกัน ตอนที่หย่าร้างกันนะครับมันก็หารคนละครึ่งนะครับแต่ปัญหาคือว่าสามีจะมีหนี้นะครับเพราะฉันต้องเข้าใจในตัวนี้แต่ภรรยาก็บอกว่า ดิฉันไม่เอาจากเขาและเขาห้ามเอาอะไรจากฉันด้วยเพราะฉะนั้นเรามาคุยเรื่องนี้กันนะครับเป็นเรื่องที่ดีนะสำหรับโซนยุโรปนะดีด้วยแล้วสำหรับคนที่อยู่เมืองไทยแล้วก็ฟังนะครับผมฟังเนาะโอเคเดี๋ยวผมจะโทรหาเขาแล้วกันนะครับมา ฟังเป็นอุทาหรณ์แล้วกันครับ สวัสดีครับผม
คุณชัย
ห้ามบอกชื่อนามสกุลนะครับผมที่อยู่คุณอยู่แค่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์พอโอเคเล่ามามีเรื่องอะไรครับผม
ค่ะ อ๋อก็คือแยกกันอยู่กับสามีค่ะอยู่แต่งงานกันมา รู้สึกว่าจะ8-9 ปีแล้วค่ะแล้วก็แยกกันอยู่ตอนนี้แยกกันอยู่4
9 ปีละ
ปีแล้ว
ครับ
พอดี ก่อนแยกกันเราก็ ตกลงกันว่า เราจะไม่ยุ่งเกี่ยว Pension กันแล้วเราหนี้สินน่ะ
Pensionkasse ก็คือ pension เงินสะสมของที่เราทำงานไว้เขาหักไปประมาณ
ค่ะ
7-8% ต่อเดือนอันนี้ต้องบอก FC ให้รู้ก่อนนะถ้าเมืองไทย
ใช่ใช่
และที่สวิตเซอร์แลนด์บางคนก็ไม่รู้
ใช่ คือเราตกลงกันแล้วเราจะไม่ยุ่งค่ะ
ครับครับครับ
แล้วทีนี้ ก็คือหนี้สินส่วนที่เหลือก็คือเขารับผิดชอบไปทีนี้
เขามีสามีมีหนี้สินไหมสามีมีหนี้สินไหม
มีค่ะมีหนี้สินติดกันอยู่ตอนเขาไปกู้ที่ธนาคารมาตอนที่อยู่ด้วยกันเนาะ
คือต้องเข้าใจก่อนถ้าสามีกู้อันนี้ผมอธิบายคนอื่นเข้าใจถ้าสามีกู้คนที่รับผิดชอบคือภรรยาด้วย ถ้าสามีมีหนี้
ใช่คือเราเซ็
คนที่รับผิดชอบคือภรรยาด้วย
นร่วมกันค่ะ ค่ะเราเซ็นร่วมกัน
โอเคโอเคครับ ครับผม
ทีนี้พออยู่ๆมาตอนนี้ก็ยังไม่ได้หย่า
อือฮึ
เขาก็คิดอยากจะเอา Pension เนี่ยตัวเนี้ยออก เพื่อที่จะมาทำ
ทำอะไร
selbstständig อะไรของเขาอะค่ะ
ทำงานสุเอกชนส่วนบุคคลเอาเงินออกมาทำอะไรสักอย่างส่วนบุคคลเข้าใจครับ
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็ พอดี เราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีปัญหาตอนหลังกันไหมอะไรกันไหมเราไม่รู้ไงเพราะเราไม่รู้ลึกซึ้งในเรื่องเอกสารเขาให้เราไปเซ็นวันจันทร์
อืมอืม อืม
เขานัดให้เราไปเซ็นที่เกไมเดวันจันทร์
อืม
ให้เราอะรับรู้
จะให้คุณเนี่ยให้คุณไปที่อำเภอเซมันจันทร์
ให้เรารับรู้
ไม่โอเค
ใช่ใช่ใช่
ห้ามทำนะไม่โอเคไม่โอเค
ค่ะเนี่ยเขาโทรมาเป็น10สายเลยหนูไม่รับเขาคือเขาจิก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 โทรเพื่อที่จะให้เราไปเซ็นให้ตอบรับรู้
เอาอย่างนี้ไหม
ตกลงให้ไปเซ็นวันจันทร์
เอาอย่างนี้เอางี้ผมเดี๋ยวผมส่งใบมอบอำนาจไปให้ นะครับผม
ค่ะ
ความผมเขาอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะ FC ต้องเข้าใจเดี๋ยวผมส่งใบมอบอำนาจให้นะแล้วคุณก็เซ็นใบมอบอำนาจเนี้ยแล้วก็บอกว่ามีคนดูแล
ค่ะ
ไม่เซ็น
ค่ะ
โอเคไหมผมเป็นคนดูแลคุณจบไหม
ค่ะ ค่ะค่ะ
ดีกว่าถ้าคุณเป็นแบบคนไทยคนหนึ่งเหมือนคนไทยเฮ้ยฉันสั่งคนไทยยังไงก็ได้เว้ยไม่เป็นไรเว้ยเดี๋ยวเมียไม่รู้เรื่องหรอกไอ้นี่มันหย่าร้างมันไม่รู้เรื่องอ่ะเขียนอะไรก็ไม่รู้เรื่องเพราะฉะนั้นถ้ามีผมอยู่ในนี้ว่าเฮ้ยเรามีไทยปราตุงของคุณชายสวิตเซอร์แลนด์นะเข้ามาดูแลอยู่เขาก็ไม่กล้าแล้ว คุณเข้าใจไหมเขาก็ไม่กล้าเลยเฮ้ย
ค่ะ ค่ะ
เขาเข้ามา ผมจะเขียนว่าคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะให้ผู้หญิงให้ภรรยาคุณมาเซ็นต่อหน้าอำเภอเซ็นต่อหน้าโดยที่ไม่มีคนแปลห้ามผิดถ้าคุณเซ็นไปคุณผิดเต็มๆคนผิดก็คือคุณสองก็คือว่าผมแนะนำว่านะ ในกรณีนี้เนี่ยผมจะร่างจดหมายไม่จำเป็นที่ต้องไปที่อำเภอ นะครับผมการที่เราจะทำสัญญาอะไรทุกอย่างที่เขาไปให้คุณไปที่อำเภอผมรู้ไก่เขาแล้วเขาต้องการที่จะเซ็นสัญญาการแยกทางกันอยู่ด้วยทั้งสองคนว่าคุณไม่เอานู่นไม่เอานี่ไม่เอานี่อะไรจะคุณก็ไม่เอาอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ในการที่จะเซ็นอ่ะเราสามารถที่จะทำของเราเองได้ผมก็ดึงจาก
ค่ะ
list จากทางอำเภอได้ไม่จำเป็นที่เขาต้องไปที่พาคุณไปที่อำเภอที่นั่น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะร่าง เป็นสัญญาการ สัญญาฉบับหนึ่งสำหรับว่าเราจะไม่เอาเช่นคุณไม่คุณไม่ก่อนคุณบอกผมว่าคุณไม่เอาอะไรบ้างอ่ะบอกผมมา FC จะได้รู้
ก็คือไม่เอา Pension ของกันและกัน
เงินเกษียณของเขาของกัน
ของเขาก็คือส่วนของเขาของเราก็คือส่วนของเราเนาะ
ของคุณคือของคุณ โอเคครับ
ค่ะ แล้วก็หนี้สินเขาก็รับผิดชอบไปแต่เพียงผู้เดียวเพราะว่าเขาเป็นคนกู้มา
อืม อือฮึ โอเค โอเค
ใช้จ่าย
โอเค
แล้ว ก็ทรัพย์สมบัติของเราทั้งที่เมืองสวิตเซอร์แลนด์ทั้งที่เมืองไทยก็เป็นของเรายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ของเขาก็คือส่วนของเขาไม่มีการเปลี่ยนแปลง
ก็คือของเรา โอเค โอเค
ค่ะสามข้อนี้แหละค่ะที่
โอเค
หนูต้องการ
โอเคได้
ให้มันเป็นแบบเนี้ย
ได้จากนั้นปุ๊บผมร่างเรียบร้อยแล้วเนี่ยจากพอร่างเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยผมก็จะส่งไปให้เขาโอเคไหมว่านี่นะฉันเป็นตัวแทนจากคนนี้นะคนนี้คนนี้
ค่ะ
เราร่างมาแล้วเธอจะโอเคไหมว่าร่างแล้วจากนี้ปุ๊บเราไม่มีอะไรขัดข้องกันแล้วคือหนี้สินก็คือของเธอถ้าเขาเซ็นโอเคถ้าเขาไม่เซ็นปุ๊บบอกปล่อยเท่านั้นเองเพราะขึ้นศาลไป
ค่ะ ค่ะ
เท่านั้นเองแล้วสำคัญที่สุดถ้าเขาเอาเอกสารอะไรมาให้เซ็นห้ามเซ็นเข้าใจไหมคุณ
ค่ะค่ะ
เพราะว่าคุณอ่านเป็นภาษาเยอรมันอ่านเป็นไหมคุณไม่รู้ว่าเอกสารมาห้าฉบับเนี่ยคุณก็ไม่รู้เรื่องใช่ไหมว่าต้องเซ็นต้องเขียนยังไงบ้าง
เข้าใจค่ะ ไม่ค่ะเพราะว่าภาษาเราไม่ได้รู้ลึกซึ้งขนาดนั้นเพราะมันเป็นภาษาราชการเราไม่ใช่เหมือนภาษาพูดกัน
เออ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นก็ดีแล้วว่าเดี๋ยวผมจะดูแลเองให้ด้วยกันนะครับผมก็จะเขียนจดหมายร่างจดหมาย
ค่ะ
ให้คุณนะครับแล้วก็ตาม3ข้อนั้นคุณก็เขียนมาย้ำผมอีกครั้ง3ข้อนี้อีกครั้งจากนั้นปุ๊บเนี่ยผมก็จะให้ทีมงานผม เขาดูข้อมูลตามกฎหมายว่าข้อ1ข้อ2ข้อ3มีอะไรบ้างที่เราต้องเข้าไปข้างในด้วยเข้าใจไหมครับผมไม่ใช่ว่าจะเขียนธรรมดาก็ไม่ได้เหมือนกัน
ค่ะ
เราต้องเขียนตามกฎหมายเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าวันนี้พรุ่งนี้ขอเวลาสักนิดนึงประมาณที่หน้าจบของคุณเคลียร์เดี๋ยวผมจะได้ส่งงานวันนี้ให้ลูกน้องผมไปเลยโอเคไหมทีมงานจะได้ทำงานต่อไป
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ
ดีกว่าแล้วก็
โอเคค่ะ
ห้ามเซ็นห้ามอะไรทั้งสิ้นอะไรต่างๆแล้วก็บอกวันจันทร์ไปบอกฉันไม่ไปหรอกเดี๋ยวฉันมีตัวแทนเดี๋ยวเธอรอจดหมายจากฉันนะ โอเคไหมรอจดหมายจากฉันนะเดี๋ยวฉันส่งไปให้เพราะนั้นไม่ต้องไป โอเคไหมครับ
ค่ะ ค่ะโอเคค่ะได้
คือเราไม่ต้องจำเป็นที่ต้องไปอ่ะตามที่เขาพูดอ่ะ ทำไมแล้วคนไทยก็
เขาโทรมาเป็น10สายเลยตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยค่ะหนูก็ไม่รับเขา
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องเพราะเขาต้องการเงินนะเขาต้องการเงินตัวนี้ถ้าเราแบบเราเขียนตัวนี้ออกไปนะว่าเออของเธอคือของเธอนะของเขาคือของเขาจบนะเธอทำอะไรก็เรื่องของเธอแล้วผมจะย้ำข้างในว่าเงิน pension เราจะไม่ข้องเกี่ยว คุณจะเซ็นก็เซ็นเอง
ค่ะ ค่ะ
มันจบทุกอย่างในจดหมายแล้วมันจบแล้วไม่ต้องมาอธิบายพูดเป็นสิบสิบรอบ20รอบเป็นร้อยรอบมันเขียนอยู่ข้างในปุ๊บเซ็นทั้งสองคนมันจบแล้วและการหย่าร้างเนี่ยนะครับไอ้ใบนี้ก็ใช้ได้ด้วย ไม่ใช่ว่าตอนนี้นะใบหย่าร้างอันนี้ก็แนบไปด้วย นะครับผมแนบไปด้วยว่า
ค่ะค่ะ
คือผมจะให้เขาเซ็นก่อนแล้วเราได้ทีหลังไม่ใช่เราเซ็นก่อนนะบางคนคนไทยเนี่ยเซ็นก่อนแล้วเขาแนบไปเขาก็เก็บเลย ใช่ไหมเราก็ไม่มีหลักฐานเพราะฉะนั้นผมจะให้เขาเซ็นก่อนแล้วส่งคืน
ค่ะ เออ เรื่องหย่าร้างเนี่ยคือเรา เราขอทำคือขอ ยื่นเรื่องหย่าร้างไปด้วยได้ไหมคุณชัยเหมือนกับว่าปีหน้าเนี่ยหนูพร้อมจะหย่าแล้วหรือสิ้นปีเนี่ย
อืมนั้นผมก็เดินเรื่อง
คืออยากให้เขามาหย่าให้มันเสร็จๆไป
นั้นผมก็ทำไอ้ตัวนี้ให้เลยก็คือว่าผมทำสัญญาการหย่าร้างเลยว่าเราต้องการใบหย่าร้าง ในข้อนี้ข้อนี้ข้อนี้ผมก็ทำจัดการให้เลยอันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งแหละไม่เหมือนกันนะ
ค่ะคือยื่นไปเลยคือขอหย่าร้างไปเลยมันให้มันจะจบจบไปเลย
โอเคในการยื่นนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะ ไม่ได้แล้วอย่างนี้ไม่ได้แล้วตอนนี้อย่างนี้ต้องใช้วิธีอื่นแล้ว ถ้าคุณต้องการจะหย่าร้างตอนนี้ผมก็ขอขึ้นศาลให้การขอขึ้นศาลนั้นน่ะผมคิดว่าคุณไม่ต้องใช้ทนายเพราะต่างคนไม่มีอยู่แล้ว นะก็คุณไปคุณจะ
ค่ะคือเราตกลงกันแต่แรกแล้วว่าถ้าเกิดพร้อมเมื่อไหร่ต่างคนต่างพร้อมก็คือไปหย่าง่าย
เอาอย่างนี้
ๆไม่ต้องอะไรมาก
เข้าใจ
เราพูดกันแบบนี้แต่ว่ามันก็ยังยืดเยื้อกันอยู่ก็คือเขาก็ยังไม่ว่างเราก็ยังไม่อะไรมันก็ยืดเยื้อกันอยู่ไงค่ะ
เดี๋ยวผมจะมีจดหมายของ เอาอย่างนี้ คุณ ผมจะมีจดหมายของทางการหย่าร้างให้ผมจะเขียนชื่อนามสกุลของคุณของเขาแล้วการหย่าร้างทุกอย่างผมกรอกให้หมดเลยคุณสองคนแค่เซ็นเฉยๆแล้วผมเขียนเข้าไปข้างในว่าหนี้สินของผู้ชายคือของผู้ชายนะ
ค่ะ
เงิน pension ของคุณคือของคุณนะไม่เกี่ยวกัน
ค่ะ
โอเคไหมทุกอย่างผมเขียนไปข้างในหมดแล้วเขาเซ็นคุณเซ็นแล้วใบนี้ก็ส่งให้ทางศาล
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือคำตอบดีที่สุด
โอเค ค่ะ
ดีไหม
ทีเดียวจบเลย
ทีเดียวจบเลยคือค่าศาลบอกไว้ก่อนค่าศาลอยู่แล้วแต่จังหวัดนะจังหวัดสวิตเซอร์แลนด์อ่ะจังหวัดมันจะไม่เหมือนกันนะคะค่าศาลอ่ะประมาณก็หารคนครึ่ง
ค่ะ
แล้วผมจะมีพิเศษให้คุณก็คือคุณมีคนแปลเป็นคนไทยที่นั่นด้วยผมจะเขียนเข้าไปข้างล่างมีคนแปลแต่ ทั้งนั้นทั้งนี้คุณต้องติวกับผมด้วยการพูดบางคนอ่ะผมจะบอกว่าผมรับทำเรื่องหย่าร้างให้โดยไม่มีทนายกรณีของคุณอ่ะคุณไม่มีอะไรอ่ะคุณสามีไม่มีทรัพย์สินเงินทองมีแต่หนี้ใช่ไหมไอ้นี่ก็ไม่มีอะไรแล้วคุณจะใช้ทนายเพื่อ ใช้ทนายก็ 30-4 พันอีกถูกต้องไหมครับผม
ค่ะ
ใช่ไหม ใช้ทนายเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องใช้ทนายในการบางคนนะฟังใน FC ที่อยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์หรืออยู่ฝรั่งเศสเยอรมันนะครับหรืออยู่เมืองไทยก็ฟังได้นะความรู้เนาะไม่จำเป็นที่ต้องใช้ทนายนะครับเราสามารถขึ้นไปเองเพราะว่ามันไม่มีอะไรอยู่แล้วอะทนายจะช่วยอะไรอะถ้ามีลูกเนี่ยอาจต้องใช้ทนายถ้ามีทรัพย์สินเงินทองมีบ้านเนี่ยต้องใช้ทนาย แต่สำหรับคุณไม่มีอะไรอะไม่ต้องใช้
ค่ะ
เพราะศาลที่นี่
ไม่มีอะไร ตกลงกันง่าย
ยุติธรรมยุติธรรมศาลที่นี่ยุติธรรมอยู่แล้วมันง่ายๆมันไม่ยากอะไรมากเท่าไหร่ ที่นี่ง่ายๆถ้าทั้งสองฝ่ายลงใจตกลงกันมันก็ง่ายทั้งสองฝ่ายเลยประมาณนั้นนะก็ขึ้นศาลครั้งเดียวจบเลย
ๆค่ะ ค่ะ
โอเคไหมครับผม
โอเคค่ะ
ตามนี้ไหม
โอเคค่ะได้ตามนี้เลยค่ะเอาทีเดียวจบเลย
ตามนี้เดี๋ยวก็ตามนี้เดี๋ยวส่งเอกสารมาให้ผมให้ครบทุกอย่างหมดเลย
ค่ะ
โอเคไหมครับ
โอเคโอเคค่ะ
ตามนี้แล้วกันเนาะโอเคครับขอบคุณมากครับที่มาเล่าสู่กันฟังครับสวัสดีครับผม
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะคุณชัย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้ก็ ลูกค้าคนนึงอาจจะบอกว่าลูกค้าแหละเป็นลูกค้าแล้วในกรณีผมอยากเตือน FC นะไม่ใช่ว่าวิ่งเข้าทนายอย่างเดียวทนายแพงนะครับที่นี่ชั่วโมงประมาณ250ถึง350ก็หมื่นกว่าต่อ1ชั่วโมงนะครับไม่ใช่ว่าคุณอยากจะใช้ทนายนะครับทนายก็สบายได้เงินครับแต่ในกรณีนี้ขึ้นเองเพราะอะไรไม่มีอะไรทั้งสองฝ่ายเลยสามีก็ไม่มีเงินภรรยาก็ไม่มีเงินต่างคนต่างเต็มใจที่หย่าร้างด้วยกันมันก็ง่ายๆนะครับเนาะแบบนี้โอเคแต่ว่าถ้ามีทรัพย์สินเงินทองนะมีบ้านเอ่ยมีหุ้นมีนู่นมีนี่ทรัพย์สินเงินทองอะไรต่างๆก็ต้องใช้ทนายแล้วถ้ามีลูกด้วยสามีต้องส่งเสียให้ลูกด้วยเพราะฉะนั้นต้องใช้ทนายนะครับอันนี้ก็ฝากเตือน FC หลายๆคนเลยครับมาสวัสดีครับทุกท่านคุณนัทนะครับคุณยุวารีนะครับยุวารีนะครับสวัสดีคุณชัยค่ะคุณ คมจันทร์เนี่ยว่า <laughs> คุณชัยเหนื่อยทุกวันเป็นกำลังใจให้นะครับมันเหมือนเป็นหน้าที่ไปแล้วนะคุณพี่นะก็คือเราให้ความรู้คนไทยไปจนทุกวันนี้ก็มันไปหมดแล้วเนี่ยแล้วถ้าเราไม่ช่วยเหมือนมันเป็นหน้าที่ของผมแล้วถ้าผมไม่ช่วยหรืออะไรเนี่ย มันทนดูไม่ได้อะมันทนดูมันก็ต้องช่วยอยู่ดีนะครับผมเนาะมันต้องช่วยอยู่ดีโอเคไหมครับผม เนาะ ทนายความที่นี่แพงค่ะถูกต้องอันไหน save ได้ save เลยนะครับถ้าผู้ชายก็โอเคเราโอเคนะครับก็เราก็ร่างออกมาเป็นหนังสือยื่นให้ทางศาลว่าทั้งสองคนยอมรับที่จะหย่าร้างด้วยกันนะครับแต่ครั้งนั้นครั้งนี้ต้องดูด้วยนะอะไรเป็นไงบ้าง ไม่ใช่ว่าผู้ชายเขียนนะผมเขียน <laughs> ไม่ใช่ผู้ชายเขียนนะทางทีมงานของเราเขียนว่าเราต้องการอย่างนี้งี้เธอโอเคไหมแล้วเราจะไม่เซ็นให้ผู้ชายก็เซ็นก่อนแล้วส่งให้เราจากนั้นปุ๊บทางเราก็จะส่งให้ทางศาล โอเคไหม คุณทริติยาบอกขอบคุณมากสำหรับความรู้ดีๆค่ะขอบคุณครับคุณหนิงสวัสดีคุณชัย FC ใหม่สวัสดีครับผม คุณเดินเป็นบอกว่าได้ความรู้มากค่ะนะของผมเป็นสาระคดีเป็นความรู้อะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะครับผมเนาะติดตามคุณชัยเป็นปีแล้วค่ะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับทั้งเมืองไทย FC เมืองไทยนะครับ FC ที่อยู่ต่างประเทศเอ่ยเดี๋ยวก็จะมีเดี๋ยวจะผมไลฟ์สดต่อเองนะเดี๋ยวผมจะมีไลฟ์สดเขาขอความช่วยเหลือมาจากแคนาดานะครับเดี๋ยวต่อนะไลฟ์สดนี้ปุ๊บผมต่อเลยนะเพราะเดี๋ยวผมจะ ยังไง เขาก็ขอความช่วยเหลือเหมือนกันนะครับผมอันนี้เป็นเคสแรกนะวันนี้นะถ้ามีความรู้อะไรผมก็ดันใส่เข้าไปกันแล้วก็กรุณาแชร์ผมด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ